อย่างที่บอกไปว่าในช่วงนี้เราจะไปพูดคุยเป็นประเด็นร้อน
ครับ
แล้วก็เป็นประเด็นหน้าหนึ่งไม่ใช่เฉพาะในหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจ
อือฮึ
เรียกว่าหน้าหนึ่งทุกฉบับ
ทุกฉบับใช่ไหมครับวันนี้
เช้าวันนี้
เช้าวันนี้นะครับ
นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ดี เอส ไอ เขาบุกไปที่แม็คโครสำนักงานใหญ่นะ
อืมสำนักงานใหญ่เลย
สำนักงานใหญ่
ก็คือบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชน
ครับ
นะฮะนะครับหรือว่า CPAXT นะครับ
อ่าใช่
อือฮึ
หลายคนหลายคนเองอาจจะยังไม่คุ้นชินคือคนที่อยู่ในแวดวงตลาดหุ้นตลาดทุนน่าจะคุ้นแหละ
ครับ อือฮึอือ
ว่ามันมีการเปลี่ยนชื่อไปละ
อ่าเปลี่ยนชื่อละ
เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารผู้ถือหุ้นถูกไหม
เอ่อ อ่าใช่ใช่เปลี่ยนชื่อบริษัทแต่ว่าห้างยังใช้แม็คโครอยู่ยังใช้แม็คโครแล้วก็โลตัสอีกที
อืม อ่า
นะมีสองสองขานะฮะค่าปลีกค่าส่งนะครับมันต้องมี
ครับ
S ด้วยนะฮะ
อ่า
นะครับ
นะครับแต่อย่างที่บอกว่าพอการไล่ข้อมูลไล่เรียงมาตั้งแต่ประเด็นเรื่องของท่าเรือแหลมฉบัง
ครับ อืม
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้
ครับ
สืบไปสืบมาไปตามหาชิปปิ้งก่อน
อือฮึ
ชิปปิ้งแถวหนึ่งก็บอกว่ามีนายทุนเนี่ย
ครับ
สั่งให้นำเข้ามา
อืม
ทาง ดีเอสไอเองก็เลยไปตามในแถวที่สอง
อือฮึ
ที่เป็นกลุ่มนายทุน
ครับ
เป็นสองพ่อลูกแล้วก็มีกรณีของคุณสมนึก
อืมอืมอืม
ที่มีมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วก่อนหน้านี้
อ๋อที่ว่ามีชื่อเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามในบริษัทบริษัทหนึ่ง
อ่าใช่ครับซึ่งกรณีของคุณสมนึกเองเนี่ย
อ่า ครับ
เดี๋ยวทาง ดี เอส ไอ เองน่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาเพราะเบื้องต้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม อืม
เพิ่งจะไปรับทราบข้อกล่าวหา
อ๋อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ ยังยังไม่พูดอะไรไม่ปฏิเสธและก็ไม่ยอมรับอะไร
ยังไม่ได้พูดอะไร อ่าถูกต้องนะครับเพราะแต่อย่างที่บอกว่า
นะครับอือฮึ
หลักใหญ่ใจความของ ดี เอส ไอ เวลาเขาทำงานกันเนี่ยเขาไล่เลียงตามเส้นทาง
อือฮึ อืม
การเงิน
ครับ
ธุรกรรมต่างๆนะครับแม้ว่าโอเคคุณสมนึกเองอาจจะมีชื่อ
อ่าฮะอ่าครับ อือฮึ
เป็นหนึ่งในผู้มีกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม
ครับ
ในบริษัทที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้อง
อ่า
กับขบวนการนี้เนี่ย
อ่าฮะ
ก็ต้องดีแคลร์ตัวเองให้ได้นะ
ครับอืม
ว่ารู้หรือไม่รู้
อืมอืม
เพราะในเมื่อ ท่านเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนามเนี่ย
ครับ อือฮึ
ตามกฎหมายถือว่าต้องรับผิดชอบ
อืมอืมใช่
เทียบเท่ากับตัวนิติบุคคล
อ่าอันนี้ก็ในส่วนของคุณสมนึกนะครับแต่ว่ากลับมาเมื่อวานสถานการณ์เมื่อวานนี้
อ่า
ก็ได้มีแถลงแถลงตั้งโต๊ะแถลงข่าวด้วยนะ
แถลงด้วย
อ่าก็คือพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
ครับ
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ
อ่า
อ่าก็มีการเปิดเผยว่าล่าสุดเมื่อวานนี้ครับ ดี เอส ไอ และคณะพนักงานสอบสวนคดีหมูเถื่อนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้
ครับ
ได้นำหมายค้นนะครับเข้าตรวจค้นสำนักงานใหญ่ที่ถนนพัฒนาการของบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชนหรือว่า CPAXT
อืม
หลังจากการมีการขยายผลนะฮะพบหลักฐาน เชื่อมโยงว่ามีการรับซื้อ ชิ้นส่วนสุกรแช่แข็งจากบริษัทที่ถูกดำเนินคดีในการนำเข้าแบบผิดกฎหมายนะฮะโดยมีการเป็นการตรวจค้นต่อเนื่องจากหลังจากที่ ดี เอส ไอ เนี่ยได้เข้าตรวจค้น เกี่ยวข้องกับหมูเถื่อนกับบริษัทที่ชื่อว่า เวลซี่ใช่ไหมฮะเวลซี่แอนด์เฮลนะครับซีฟู้ดจำกัดแล้วก็มีการจับกลุ่มสองผู้ต้องหาด้วยอย่างที่คุณจันทร์วรก็คือสองพ่อลูกถูกไหมฮะ
ครับ อืม ใช่ฮะ
อ่าอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับทาง คุณสุริยาก็บอกว่า ดีเอสไอได้เข้าไปตรวจค้นสองบริษัทที่ที่เป็นผู้บริหารสองรายที่พบนะครับพยานหลักฐานเนี่ยพบว่ามันมีเกี่ยวข้องมาถึงตัวของ ซี พี โอ ไงเอ้ยขอไปซี
อืม
พี Extra ขอไปนะ ซีพี
ครับ
Extra ว่าเอ๊ะมีการซื้อต่อจากสองสองเจ้านี้หรือเปล่า
อ่าถูกต้องมันมีเรื่องของเส้นทางการเงิน
ครับ อ่า
การโอนเงินการออเดอร์คำสั่งซื้อต่างๆมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้
ครับ
ดี เอส ไอ เองก็ต้อง
อือฮึ
เข้าไปสอบถามแหละ
อ่าอ่า
ในฐานะพนักงานสอบสวนว่า
ครับ
คุณเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อือฮึอือฮึ
รู้หรือเปล่าว่าเป็นของผิดกฎหมาย
อืมอืมอืมนะครับอันนี้ก็ต้องดูนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าเนี่ยจะต้องตรวจสอบว่าการรับซื้อสินค้าระหว่าง
อืม
ซี พี Extra กับบริษัทผู้ที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะฮะ
ครับ
มีความเชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องหรือมีความผิดพลาดอย่างไร โดยจากการตรวจสอบเอกสารการซื้อขายเบื้องต้นพบว่าเป็นการทำการซื้อขายโดยเปิดเผยและมีการซื้อขายกันมาต่อเนื่องและก็เป็นไปตามรูปแบบวิธีการขายตามขั้นตอนซึ่ง
อืม
ซี พี Extra ก็ให้ความร่วมมือในแง่ของการส่งมอบเอกสารที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมให้กับ ดี เอส ไอ ก็คาดว่าภายในหนึ่งเดือนนะครับ จะได้รับเอกสารทั้งหมดภายในหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็เข้าใจว่าเอกสารบางรายอาจจะได้ระยะเวลาที่เร็วกว่านั้นได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าหรืออาจจะนานกว่านั้นก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ทาง
อืม
ซี พี Extra นะครับหรือว่าแม็คโครเนี่ยเขาจะ ส่งมาให้กับ ดี เอส ไอ นะครับ มีการพูดต่อนะครับว่าส่วนกรณีการรับซื้อหมูจากบริษัทผู้ต้องหานั้นเนี่ยจะมีความผิดหรือไม่
ครับ
จากที่ก่อนหน้านี้ ดี เอส ไอ ได้ยืนยันว่าจะต้องถูกดำเนินคดีนะฮะเสมือนผู้นำเข้าแต่กรณีของ
อืม
ซี พี Extra ยังไม่ได้สรุปขนาดนั้นว่าทำผิดหรือไม่นะครับเพราะต้องตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้งแต่ในข้อเท็จจริงของเอกสารซื้อขายพบเส้นทางการเงินในการซื้อขายมูลค่าประมาณสามร้อยเก้าสิบล้านบาท
ครับ นี่แหละ
อ่าซึ่งการซื้อขายเนี่ยเป็นการซื้อขายแบบเปิดเผยแต่ติดที่ตัวสินค้านั้นว่านำเข้ามาถูกต้องกฎหมายหรือไม่
ครับ
อ่าก็เป็นหน้าที่ของ ดี เอส ไอ ต้องพิสูจน์ให้เกิดความชัดเจนต่อไป
อ่ะ
นะ
จำตัวเลขสามร้อยเก้าสิบล้านบาทไว้ก่อน
สามร้อยเก้าสิบนะ
นะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนอกเหนือจากทางด้าน ดี เอส ไอ แล้วเนี่ยทางด้าน ซี พี Extra นะครับโดยรองประธานเจ้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กรคุณสิริพรเดชสิงห์เนี่ยท่านเองก็ออกมาให้ข้อมูล
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะการแถลงข่าวร่วมกันถ้าเกิดเห็นในภาพเมื่อสักครู่เนี่ย
อือฮึ ครับ
เป็น บุคคลที่นั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ
อ่าด้านซ้ายมือ
ของทางด้านอธิบดี
นี่นะ
ดี เอส ไอนะครับนี่แหละฮะคุณสิริพร
อ๋อที่เสื้อสีแดงๆใช่ไหมฮะ ครับ
คุณสิริพรเนี่ยก็ให้ข้อมูลชี้แจงว่าทาง ซี พี Extra เนี่ยก็ยินดีนะที่จะให้ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยเข้ามาตรวจสอบนะครับตาม
อือฮึ
ตามหมายค้นนะครับโดยถือว่าเป็นการให้ความร่วมมือ
อือฮึ
กับหน่วยงานของรัฐนะครับรวมถึงทางด้านกรมปศุสัตว์กรมการค้าภายในและสาธารณสุขจังหวัดที่มีการเข้ามาตรวจสอบเรื่องของการดำเนินการเอกสารการรับซื้อสินค้าที่ศูนย์กระจายสินค้าแม็คโครที่มหาชัยและก็วังน้อย
อือฮึ
โดยพบว่าสินค้าเนื้อหมูและตับหมูทั้งหมดเนี่ยมีความปลอดภัยคือก่อนหน้านี้เขามีการไปตรวจกันมารอบนึงแล้ว
ครับ
นะครับคุณภาพที่ได้เนี่ยได้มาตรฐานแล้วก็มีแหล่งที่มาตรวจสอบย้อนหลังได้ทั้งหมด
อือฮึ
พร้อมยืนยันว่าแม็คโครเนี่ยรับซื้อเนื้อหมูจากแหล่งผลิตในประเทศ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โดยมีแหล่งผลิตที่ชัดเจนและมีใบรับรองถูกต้องตามกฎหมายจากกรมปศุสัตว์ทุกล็อต ส่วนเครื่องในหมูและตับหมูปกติเนี่ยรับซื้อจากเกษตรกรภายในประเทศเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
และมันมีบางช่วงนะครับที่ผู้บริโภคเนี่ยมีความต้องการบริโภคมากกว่า
ครับ อือหือ
ที่เกษตรกรผลิตได้ จึงเป็นที่มาที่มีการรับซื้อจากบริษัทที่นำเข้า
อืม
คือเขาอ้างว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดปัญหาว่า
ครับ อือหือ
คุณสุภชัยกับผมเนี่ย
อือหือ อือหือ
ชอบกินเครื่องในเยอะ
อ๋อตับขาดประมาณนั้นน่ะ
ตับขาดไส้ขาด
อ่า อ่า
เสี่ยงจี้ขาดไอ้ขาดตลาดนะ
อะไรประมาณ อ่า
ไม่ได้ว่าขาดวิ่นนะ
<laughs> ขาดดิ้นนะฮะ
นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่เป็นช่องก็คือสามารถที่จะนำเข้ามาได้
ฮะ ครับ อือหือ
กรณีที่มันขาดแคลน นะครับในส่วนของเครื่องในเนี่ย
อืมครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามกรอบของกฎหมาย
อ่าฮะ
นะครับ ว่าต้องมีใบอนุญาตนำเข้าการอนุญาตเคลื่อนย้าย
ครับ อือหือ
อย่างถูกต้องมายื่นให้กับบริษัท
ครับ
ส่วนสาเหตุที่รับซื้อเครื่องในและตับหมูจากบริษัทที่ตกเป็นผู้ต้องหานั้น เพราะเคยเป็นคู่ค้ากันมาหลายปี
อือหือ อืม
นอกจากเนื้อหมูแล้วยังเคยรับซื้อปลา
อือหือ
และอาหารทะเลต่างๆด้วย
อืมอ๋อมันนอกเหนือจากหมูแล้วมันมีปลา
อืม
มีอะไรต่างๆ
ครับ
ซึ่งก็เป็นคู่ค้ากันเดิมอยู่แล้ว
อ่า
อ่านะครับอือฮึ
นะครับส่วนในช่วงที่เครื่องในหมูประเภทตับหมูขาดตลาดเนี่ย บริษัทได้เข้า อ่า บริษัทดังกล่าวเนี่ยก็ได้เข้ามาเสนอราคา โดยมีเอกสารสำแดงถูกต้องตามกฎหมายทุกล็อต
อืม
จึงตัดสินใจรับซื้อกระทั่งเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
เนื้อหมูที่รับซื้อพบว่า ไม่ได้มาตรฐานตามเกณฑ์ประกันคุณภาพของแม็คโคร
อืม
ก็เลยมีการยุติการสั่งซื้อกันไป
ครับ
นะครับเช่นเดียวกับตับหมูที่เพิ่งเลิกรับซื้อไปเมื่อช่วงต้นปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ่าด้วยเรื่องของคุณภาพไม่ได้มาตรฐานเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับแล้วก็ ทาง ซี พี Extra นะครับโดยคุณสิริพรก็บอกว่ายืนยันว่าแม็คโครมีจุดยืนชัดเจนไม่สนับสนุนการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย
ครับ
และถ้ามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าบริษัทดังกล่าวนำเข้าผิดกฎหมายก็จะไม่รับซื้อสินค้าจากบริษัทนี้อีกต่อไปนะฮะแล้วก็พร้อมขอให้ดีไซน์เร่งตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องโดยเร็วเพราะบริษัทเองก็ได้รับผลกระทบ
อืม นะครับ
อ่านะครับ
นี่คือคำชี้แจงจากทางด้าน ซี พี Extra นะครับที่ยืนยันว่าก็ในเมื่อคู่ค้าเนี่ยเขามีเอกสารถูกต้อง
ครับ อือหือ ครับ
นะครับ มาสำแดงการนำเข้าการตรวจสอบต่างๆเนี่ย
อือหือ
และจะทำยังไง
อ่าก็ก็ถูกหมดแล้วถ้าให้ทำไง
อ่าก็ถูกหมดเอ่อ มีการตรวจทุกอย่าง
เออ แล้วก็เคยเคยกลัวเอาง่ายๆคือวัวเคยค้าม้าเคยขี่ก็คือซื้อขายกันอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ครับ
อ่าก็เป็นเป็นเป็นเหมือนเอ่อคู่ค้ากันอยู่นะครับ
แต่ถ้าฟังหลักๆเนี่ยจากคำชี้แจงของคุณสิริพรเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ที่มีการประสานและรับซื้อกันเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องใน
อ่าเครื่องไหนเครื่องไหน
เครื่องในเป็นหลัก
อืมฮึ
นะฮะแต่ทางด้าน
อืม
หัวหน้าพนักงานสอบสวน
ครับ
ที่นั่งอยู่ขวามือของทางด้านอธิบดี ดีเอสไอเนี่ย
อืมฮึอืมฮึ
เมื่อเช้าก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย
อ๋อ อ่าผ่านพี่ดนัยนะเมื่อเช้า
ของคุณดนัยนะครับ
ครับ
ก็บอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวคงต้องให้ทางแมคโครเนี่ย
อืมฮึ
ชี้แจงข้อมูลเพิ่มเติม
อื ม
ในประเด็นเรื่องของเอ่อรู้หรือเปล่า
ครับ อืมฮึ
ว่าหมูที่นำเข้ามาเนี่ย
อืมฮึ
มัน ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
อืมฮึ อ่าอ่า
หรือถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายยังไง
อ่าอ่าใช่
รู้ไหม
อ่า
และอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวตัวของเครื่องใน
อืมฮึ
ก็ยังมีเนื้อหมูด้วย
ครับ
ในจำนวน สามร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
อืมฮึ
ที่คุณสุภชัย
อืมฮึ
บอกไปเมื่อสักครู่
อืมนะครับแล้วก็เรื่องนี้ผมว่าต้องตามให้เป็น step นิดหนึ่งนะ
ครับ
คือโอเคละว่าถ้าย้อนจากแมคโครคือเป็นปลายทางที่ซื้ออาจจะไม่ใช่ปลายทางสุดปลายทางสุดคือพวกเราเราที่ไปซื้อมากินนี่แหละฮะแต่ว่าปลายทางที่ที่ต่อยอดมาจากสองบริษัทที่ดีเอสไอมีการกล่าวโทษไปเนี่ยนะฮะก็จุดที่น่าสนใจก็อันดับแรกคือ
อ่าถูกต้อง
บริษัทเนี้ยทำผิดอย่างไร
อืม
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ใบอนุญาตที่ทางแมคโครเขาบอกว่ามันถูกต้องทุกอย่างเนี่ยต้องไปดูว่า ใบอนุญาตอะไรนำเข้านำเข้าใครดูแล
นี่แหละ
ศุลกากรไหมหรือไอ้เรื่องมาตรฐานต่างๆมีกรมประมงเข้าไปเกี่ยวข้องไหมไอ้เขาเรียกกรมปศุสัตว์เข้าไปเกี่ยวข้องไหม
นี่แหละ
คือต้องดูหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะ
ครับ
ว่าที่ออกมาเอกสารต่างๆเนี่ยที่ออกมาเซ็นเซเยสมาตลอดเนี่ยว่าโอเคโอเคโอเคตลอดเนี่ยจนมาถึงแมคโครแล้วแมคโครก็ใช้เอกสารเนี่ยอ้าวก็คุณบอกว่าโอเคแล้วนี่
อืม
ฉันก็เลยรับซื้อ
ครับ
ใช่ไหมฮะโอ้ยตรงนี้ต้องดูว่าขั้นตอนการออกใบอนุญาตต่างๆมันเกี่ยวโยงกับ การทุจริตอะไรหรือเปล่า
นี่แหละฮะ
อันนี้หน่วยงานรัฐนะหน่วยงานรัฐเพราะว่าใบอนุญาตต่างๆเนี่ยมันผมคุณจตุพรมันคงออกไม่ได้แหละมันต้องหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องอย่างนำเข้าก็ต้องกรมศุลกากรปะ
ครับ อ่า เอ่อนำเข้าถ้าเกิดเป็นประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบโรค
อ่า อ๋อกรม
จากทางด้านกรมปศุสัตว์
อ่ากรมปศุสัตว์ใช่ใช่
ถ้าเป็นอาหารทะเลเนี่ย
ก็กรมประมง
ก็ต้องมีกรมประมง
อ่าใช่
เข้ามาตรวจด้วย
อืมอืม
นะครับในแง่เรื่องของเอ่อที่มาที่ไปเส้นทางต่างๆนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ครับ อือฮึ
คำก็ย้อนกลับไปสิ่งที่แฟนๆรายการถามว่าแล้วจะมีคนติดคุกไหม
อ่า
ผมเชื่อว่าคดีนี้เนี่ยยังไงยังไงก็ต้องมีเขามีคนรับผิดชอบ
อ่าต้องมีละ
เพราะมันเป็นคดีใหญ่มาก
อ่าจะจะระดับไหนแค่นั้นเอง
อ่าถูกต้อง
จะแพะหรือว่าจะแกะหรือว่าจะตัวการ หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะ <laughs> คุณผมว่าจะแพะหรือว่าจะจะตัวการจริง
<laughs> เออ
หรือตัวการใหญ่แค่ไหนไง
ครับ
เพราะอย่าลืมนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายกเศรษฐานะสั่งในคอรมอเลยนะเรื่องหมูเถื่อนเรื่องสตาร์คต้องเอาตัวการใหญ่มา
อืม สิ่งหนึ่งถ้าเกิดจำกันได้ย้อนกลับไปฟังคลิปของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าในเมื่อคุณจับชิปปิ้งได้แล้ว
อืม
มีของกลางชัดเจน
อืม
ไล่เส้นทางการเงินได้เนี่ย
อืม
ทำไมยังหาตัวการใหญ่ไม่ได้
เออนั่นน่ะสิ
ณเวลานั้นมันยังไม่มีข่าวนะว่าปลายทางเนี่ยไปอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ อืม อืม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 อ่าอันนี้แค่คือผมว่าแมคโครนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ
อืม ครับ
ที่บอกว่ามามาปลายทางตรงแมคโครส่วนหนึ่งที่เป็นปลายทางที่ในแง่ของ
ครับ
ค้าปลีกค้าส่ง ต้องดูว่าปลายทางที่อื่นมีไหม
อ่า
จะไปในแง่ของเอ่ออย่างที่เอ่อหลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตอ้าวนอกเหนือจากค้าปลีกค้าส่งแม็คโครมันมีค้าปลีกค้าส่งค่ายอื่นๆหรือเปล่า
ครับ
อาจจะไม่ใช่บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ หรือเอ่อบริษัทค้าปลีกค้าส่งที่เป็นระดับภูธร
อืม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 
จะมีด้วยไหมเพราะอย่าลืมนะฮะ เรากินหมูกระทะต่างจังหวัดเนี่ยร้อยเก้าเก้าไม่ถึงสองร้อยเนี่ยโอ้โห
นี่ไง
เพียบเลยนะ
ผมกำลังจะบอกคุณสุภชัยว่าทุกวันนี้เนี่ย
ครับ อือหือ
ร้าน
อือหือ
หมาล่า
ครับ เออเออแล้วหมาล่าเนี่ยกำลัง
ร้าน สุกี้
ครับ
ที่เป็นแบรนด์อินเตอร์
อือหือ
จาก Chinese เนี่ย
อือหือ
เยอะนะ
เยอะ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 เออโอ
เยอะนะแล้วก็
้
บุฟเฟ่กันเนี่ย
โอ้โห
คือกินกันเต็มที่เลย
ใช่ ผมไปเห็นผมผมชอบหมูสามชั้นนะนะ
อ่า
หมูหมูสามชั้นสไลด์เลยนะแผ่นประมาณเนี้ยฮะคุณผู้ชมฮะสามนิ้วเนี่ยฮะ
ครับ อ่า
สามนิ้วสี่นิ้วแผ่นเบิ่มเลยนะ
ครับ
โอ้โหแล้วมาขายร้อยยี่สิบร้อยเออร้อยสามเก้าร้อยเก้าเก้าอย่างเงี้ยได้ยังไง
อืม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 
อันนี้ในแง่ของราคาต่างจังหวัดนะ
ครับ
เออเนี่ยโอ้โหแบบดูแล้ว ของมันดูแล้วมันน่าจะแพงกว่านั้นนะแต่มันขายได้ถูกเพราะว่าไอ้ที่ว่าถูก
อ่า
เพราะว่ามันเถื่อนหรือเปล่า
ครับ
ถูกว่าเถื่อนหรือเปล่านะครับ
ครับ
เออนะฮะ
แต่อย่างที่บอกว่าคดีนี้เนี่ย น่าติดตามต่อ
อืมอืม
นะครับเมื่อเราเห็นปลายทางแล้ว
ครับ
ว่ามาอยู่ห้างค้าปลีกใหญ่
อือหือ
แล้วพอมันอยู่ในห้างค้าปลีกใหญ่เนี่ย
ครับ
คนที่รับไปต่อเนี่ย
อืมอืม
คือผม คือคุณสุภชัย
ครับ
คือแฟนๆรายการหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือหือ
ผมเชื่อว่าคดีนี้เนี่ย ถ้าถ้ามีใครเกี่ยวข้องอ่ะน่าจะรอดยาก
ครับ อืม
นะครับแต่อย่างที่บอกว่า
ครับ
การทำคดีเนี่ยก็ต้องก็ต้องต้องเห็นใจทางเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะ
ครับ
ว่าการทำลักษณะในลักษณะเนี่ยมันต้องมีหลักฐานรัดกุมมากๆยิ่งมีคนใหญ่คนโต
อืม อืม ครับ
เข้าไปเกี่ยวข้อง
อ่าฮะอ่า
ก็ต้องมีหลักฐานที่แบบดิ้นไม่หลุดจริงๆ
อ่าเอาให้ชัดคั้นให้ตายอะไรประมาณนั้นนะ
เพราะไม่เช่นนั้นถ้าคุณไปกล่าวหาเขา
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
คนที่ตายเนี่ย
ครับ
คือคนที่กล่าวหานั่นแหละ
คนที่กล่าวหาตายเอง เออ
ถูกต้องฮะ
เออตายเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณเจริญพรว่าต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ผมว่าเรื่องหมูเถื่อนพอมันมีความชัดเจน มีเรื่องของอ่ามีการจับกุมอะไรที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนี่นะ
อืม
มันก็เลยทำให้ไอ้หุ้นที่ก่อนนั้นเนี่ยถูกกดด้วยหมูเถื่อน เริ่มดีขึ้นนะนะ
ครับ
อ่าอย่างวันนี้ผมเห็นดูเบทาโกวันนี้ก็ดูกระพริบมาบวกเหมือนกันนะเป็นช่วงๆนะครับ
อ่าเป็นไง อ่า
อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับหนึ่งหนึ่งในบริษัทที่คือคือเขาทำหมูเพียวๆก็คือเบทาโกเขามีหมูล้วนๆไง
ครับ
เพราะฉะนั้นผลกระทบมันเลยดูแล้วมันตรงมากที่สุด
อืม
นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าประเด็นข่าวนี้ก็น่าจะทำให้สถานการณ์ในแง่ของ sentiment ของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับหมูหมูเนี่ยมันเริ่มดีขึ้น
ครับ คือมันถ้าอย่างนั้นผมอยากจะชวนคุณสุภชัยคุยต่อนิดนึงประเด็นเรื่องของหมูเถื่อนเนี่ยนอกเหนือจากการนำเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเราดูวงจร
อือฮึ
หมูทั้งระบบเนี่ย
ครับ
ถ้าถามทุกคนณเวลานี้เนี่ยผมเชื่อว่าการไปซื้อหมูในตลาดเนี่ย
อือฮึ
ราคาปลีกยังเท่าเดิมนะ
อืมอืมอ่าอ่าอ่า
ถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่าหมูหน้าฟาร์ม
ครับ อ่าฮะ
ของนายกนายขอ
ครับ
ที่เลี้ยงกันตามสถานที่ต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ราคาเนี่ยถูกลงนะ
ใช่
หมูยกตัวเป็นๆเนี่ย
อือฮึ
กิโลนึงไม่ถึงร้อย
เออนั่นไง
นี่คือนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันมีผลกระทบมาจากประเด็นเรื่องของการนำเข้าหมูเถื่อนเข้ามา
อ่า
คล้ายๆกับกรณีเรื่องของข้าว
อ่าอ่าอ่า
หรือไอ้พวกข้าวโพดต่างๆที่มันมาสวมรอย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้วราคาเนี่ยมันยังสูงอยู่ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์เนี่ย
อืม อือฮึ
ผมว่าหลายคนคงจะมองออก
อืมบอก
ว่าคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือใคร
อ่าคือขายคงไม่ต้องบอกหลายคนคงรู้และที่สำคัญเนี่ยอย่างที่คุณจตุพรพูดถึงว่าหน้าฟาร์มที่มันราคาเนี่ยไม่ขยับไม่พอนะแต่ต้นทุนมันขึ้นไง
อืม อ่าถูกต้อง
ถูกปะกากถั่วเหลืองตัวนี้ขึ้นเอาขึ้นเอานะซึ่งเป็นหนึ่งในในในวัตถุดิบสำคัญในแง่ของการผลิตอาหารสัตว์เนี่ย
ครับ
มันขึ้นนะ
อืม
มันขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วมันดูไม่ make sense อ่ะ คือราคา ราคาหน้าฟาร์มไม่ขึ้น
ใช่
ราคาขายที่เป็นเนื้อที่ชำแหละมาแล้วเนี่ยมันก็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 ขึ้นนะแต่โอเคแม้ว่าจะไม่ขึ้นมากเพราะว่าโดนเรื่องหมูเถื่อนเข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันก็ก็ขึ้นไง
ครับ อืม อืม
เออราคาเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนปลูกข้าวฮะคนคนคนชาวนาขายข้าวเปลือกไงซื้อข้าวสารกิน
อ่าถูกต้อง
อ่าข้าวสารแพงข้าวเปลือกถูกไง
ครับ
ก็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 เป็นเช่นนั้นนะครับ
คืออย่างที่บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ราคาหมูที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็มีปัจจัยข้ออ้าง
อือฮึ
ว่าต้นทุนมันขึ้น
อ่าอ่า
ก็เลยทำให้หมูหน้าฟาร์มเนี่ยมันขึ้นไปด้วย
ครับ อืมอืม
แต่พอในจังหวะที่ราคาหมูมันขึ้นเนี่ย
ครับ
แม้จะมีการควบคุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่พอมันต้องถูกขยับขึ้นไปเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ได้ประโยชน์ที่ได้มันไม่ได้ไปตกทอด
อืม
ถึงเกษตรกร
อืมอืม
คนที่เลี้ยงโดยตรง
อ่าอ่าอ่า
มันก็ไปอยู่ในกลุ่มนายทุนไปอยู่ในกลุ่มที่นำเข้า
ใช่ ครับ
ไปอยู่ที่กลุ่มที่เอาหมูที่มันมีต้นทุนถูกกว่าเนี่ย
อือหือ
มาขายในบ้านเรา
อืมอืมอันนี้ยังไม่รวมเวียนเทียนนะ
ครับ
ผมก็ได้ข้อมูลมาว่ามีเวียนเทียนเหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
เอาหมูไปแล้วเอาหมูเข้ามา <laughs> เออเดี๋ยวนี้ว่ากันอีกทีนะฮะ
<laughs> อ่ะนะครับ